กับดักทางความคิดเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่นะครับแต่ว่าต้องเน้นนะครับหน้าเก่าหรือผู้ที่ลงทุนมาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะติดกับดักพวกนี้ได้เยอะหลายคนนะครับ หมดเนื้อหมดตัวนะครับหลายคนนี่ล้มละลายเจ๊งกันไประนาวรวมถึงออกจากตลาดทุนตลาดหุ้นตลาด FOREX ตลาดคริปโตกันนี่ก็เยอะมาก มันมีอะไรนะครับกับดักทางความคิดถ้าผมสรุปง่ายๆเลยจริงๆมันก็คือเหมือนเป็นความมั่นใจนะครับหรือการที่เชื่อความคิดตัวเองนะครับ เขาบอกไว้4ข้อนะครับที่เรากำลังเป็นอยู่หรือเปล่าขอให้เราสังเกตตัวเองด้วยเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสรวมถึงเสียหายจากการลงทุนได้ นะครับข้อแรกนะครับเป็นชื่อว่า Anchoring นะครับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าทอดสมอการทอดสมอก็คือว่าการที่เราเนี่ย มีความมั่นใจนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเหมือนเรือที่เราจอดอยู่เราก็ทอดสมอไว้แล้วเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราจอดอยู่เนี่ยมันถูกต้องมันเป็นท่าเรือที่ดีมันมีความปลอดภัยไร้มรสุมนะครับแล้วก็ อยู่ในเขตน่านน้ำที่มีความคงทนคงที่เปรียบเสมือนเวลาเราลงทุนคริปโตหรือลงทุนหุ้นไปแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละหุ้นตัวนี้แหละให้ผลตอบแทนที่ดีเหรียญตัวนี้แหละให้ผลตอบแทนที่ดีเขามี project support แน่นอนนะครับเราก็ลงทุนแบบนี้มา5ปี10ปีนะครับโดยที่ไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับ ตลาดหรือว่า กับธุรกิจของเขาหรือเปล่าก็ยังคงมั่นใจทอดสมอแล้วก็มีความเชื่อใจนั้นอยู่นะครับว่ามันน่าจะดีในอนาคตต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดผมเปรียบเทียบง่ายๆก็อาจจะเป็นมาเหมือนหุ้นถ่านหินหุ้นน้ำมันจากเมื่อก่อนนะครับถามว่าในอนาคตเป็นมันจะดีเหมือนกับอดีตหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับนี่เป็นการที่เรามีความคิดในการทอดสมอไปนะครับผมยกตัวอย่างข้อนี้นะครับผมก็คิดถึงเรื่องของสามก๊กนะครับสามก๊กนะครับก็มีอาการคล้ายๆกันก็คือว่า โจโฉนะครับซึ่งเป็นของวุยก๊กนะครับเขามี อานุภาพของทหารเยอะมากเวลาที่มีครั้งหนึ่งนะครับเขาบุกไปโจมตีก้อก๊กของซุนกวงนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยขงเบ้งเล่าปี่ก็ไปร่วมช่วยเหลือซุนกวงตอนนั้นทหารของ วุยก๊กเนี่ยหรือโจโฉนี่เยอะมากๆนะครับประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านนาย ก็มีความประมาทมีความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเคยชนะมาโดยตลอดไล่ตีทุกคนมาโดยตลอดแต่พอถึงจุดสุดท้ายนะครับปรากฏว่าพื้นที่ในการรบมันเป็นพื้นที่แห่งน้ำนะครับหนึ่งงอกบเป็นน้ำก็โดนขงเบ้งนะครับกับจิวยี่นะครับจัดการโดยใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของตัวเองก็ทำให้โจโฉเนี่ยพ่ายแพ้แตกไปนะครับเหมือนกับหนังในเรื่องของโจโฉแตกทัพเรือนะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เขามีความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเคยชนะมาในอดีตเนี่ยแล้วด้วยทหารปริมาณมากๆด้วยแม่ทัพคนที่มีอยู่ปัจจุบันจะสามารถชนะได้ทั้งที่แม่ทัพของเขานะครับเก่งฉลาดในการรบบนภูเขารบบนพื้นราบแต่พอไปเจอในน้ำปุ๊บเขาก็ยังไม่มองหาจุดผิดพลาดหรือจุดอ่อนด้อยนั่นเองนะครับข้อที่2เขาบอกว่าเรื่องของ Sunk Cost และ loss aversion นะครับก็คือ Sunk Cost ก็คือเป็น cost ที่ต้นทุนที่จมอยู่นะครับเวลาที่เราลงทุนไปในหุ้นผิดตัวในเหรียญผิดตัวแล้วเนี่ยเราไม่ cut loss หรือเราไม่มองว่า เดี๋ยวมันจะดีในอนาคตนะครับเราพยายามที่จะหาเหตุผลสนับสนุนความคิดของตัวเองนะครับว่ามันยังไม่ได้ผิดพลาดหรอกมันเป็นแค่ช่วงที่มันลงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นกลับขึ้นมานะครับอันนี้คนละเรื่องกับความมั่นใจธุรกิจนะครับอันนี้คือเป็นการมั่นใจในความคิดตัวเองที่มันผิดพลาดไปแล้วแล้วก็คิดว่ามันจะต้องถูกในอนาคตนะครับ สิ่งที่ตามมาคือต้นทุนจมนะครับในขณะที่คุณมีเงิน1ล้านบาทคุณไปลงทุนในหุ้นในอสังหาใน FOREX ต่างๆเนี่ยแทนที่1ล้านบาทนั้นจะ return investment ของคุณกลับมาได้สูงกลับต้องไปจมอยู่มันวันนึงมันอาจจะกลับมานะครับอย่างเช่นเกิดมีวิกฤต .com เกิดขึ้นปี 1999 นักลงทุนหลายคนก็ติดดอยอยู่นะครับทุนจมอยู่กว่าจะคืนทุนกลับมาได้เท่าเดิมบางคนเนี่ยเป็น10ปีเลยนะครับก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเสียโอกาสไปอย่างมากเรียกเป็น sunk cost นะครับอันที่3ก็บอกเป็นเรื่องของ Overconfidential นะครับจะคล้ายกับข้อแรกก็คือว่ามีความมั่นใจในความคิดตัวเองถึงแม้จะถูกถึงแม้จะผิดจนมากเกินไปนะครับผมเคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับบอกว่าถ้าเรามั่นใจในหุ้นตัวไหนในเหรียญตัวไหนขอให้เราเชื่อมั่นในตรงนั้นนะครับอันนั้นคือมันคนละเรื่องกับตรงนี้นะครับตรงนี้หมายความว่ามั่นใจแล้วในระหว่างทางเนี่ยคุณไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติม คุณไม่ได้ทำการวิเคราะห์ที่มันลึกขึ้นไปกว่าเดิมนะครับหรือการวิเคราะห์ของคุณไม่เพียงพอ นะครับทำให้บางทีเนี่ยคุณมีความผิดพลาดในความคิดนั้นแล้วก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็เพิกเฉยต่อคำเตือนนะครับหรือบทวิเคราะห์วิจารณ์หรือการเปลี่ยนแปลงธุรกิจต่างๆนะครับเช่น เคยทำธุรกิจตรงเนี้ยผู้บริหารเก่งมากเราดูแลธุรกิจเยี่ยมนะครับแต่วันหนึ่งผู้บริหารลาออก ไม่ได้เข้าไปดูว่าเกิดอะไรผู้บริหารถึงลาออกแต่ยังมีความมั่นใจว่าบริษัทยังดีผู้บริหารเนี่ยอาจจะแค่มีปัญหาอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวผู้บริหารคนใหม่มาก็ทำต่อได้นะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นก็โอเคแต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นตรงนี้คนที่มีลักษณะของ Overconfidential ก็คือจะไม่เข้าไปดูเลยแล้วก็จะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ตลอดนะครับ ข้อที่4ข้อท้ายนะครับก็คือ Confirm Seeking นะครับก็คือการที่ พยายามที่จะหาเหตุผลนะครับมา confirm มายืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยมันถูกต้อง นะครับ ดูแล้วว่านะครับ สิ่งแบบนี้นะครับมันมีเกิดขึ้นในสังคมมันไม่ใช่แค่การลงทุนอย่างเดียวหลายครั้งนะครับที่เรามีความยึดมั่นเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองนะครับในเรื่องของความเชื่อต่างๆเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลสนับสนุนนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันถูก แล้วใครมาทำการหักล้างความคิดของเราหรือบอกว่าไม่ถูกเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็จะเกิดความโกรธแค้นเกิดความยิ่งแทนที่จะทำให้หันไปมองอีกฝั่งหนึ่งจะไม่หันไปมองแล้วก็จะ ตะเบงนะครับหรือเรียกว่าพยายามจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อให้ได้และ confirm นะครับแล้วก็พยายามหาแนวร่วมว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไอ้สิ่งที่เราทำผิดพลาดนั้นนะมันมีความถูกต้อง ไม่ได้ไปมองถึงสาเหตุของความผิดพลาดจริงๆเช่นลงทุนเหรียญคริปโตไปแล้วปรากฏ ขาดทุนหนัก แทนที่จะมองว่าไปอ่าน white paper ไม่ดีพอนะครับไปเชื่อถือคนที่เป็น developer มากเกินไป แต่กลับไปคิดว่ามันเป็นช่วงของความผันผวนของตลาดเดี๋ยวก็กลับมานะครับหรือคนนี้เขาก็ติดดอยอยู่เยอะแยะนะครับอันนี้เป็นการที่พยายามหา confirm seeking นะครับพยายามหา จุดร่วมนะครับแล้วก็คนที่มา confirm ความผิดพลาดตัวเองเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะเป็นการเยียวยาความรู้สึกไม่ดีของตัวเองด้วยนะครับว่าทำให้ตัวเองนอนหลับว่าตัวเองทำถูกแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับอันนี้เป็น4ข้อที่เป็นกับดักทางความคิดทางจิตวิทยาที่ต้องระมัดระวังถ้าใครมีนะครับแนะนำว่าแก้ไขโดยด่วนนะครับโดยการที่ย้อนกลับมาดูพอร์ตตัวเองแล้วก็วิเคราะห์ ในตัวที่มันติดลบอยู่ก็ได้นะครับในเบื้องต้นแล้วก็ลองมานั่งวิเคราะห์ดูอย่างจริงจังโดยที่ไม่มี bias ไม่มีความคิดใน4ข้อนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเปิดความมองความคิดแล้วก็ลองวิเคราะห์ นะครับดูอาจจะปรึกษาเพื่อนที่สนิทที่ไว้ใจแล้วก็มีความรู้ก็ได้นะครับ หรือก็อาจจะ หาเสียงจากคนรอบข้างแต่เราก็ต้องเปิดความคิดนะครับไม่ใช่ว่าขอความคิดแล้วก็เถียงเขานะครับก็เปิดแล้วก็เอามานั่งวิเคราะห์ของเราเองนะครับนี่ก็เป็น4กับดักความคิดซึ่งอยากให้นักลงทุนทั้งหมดนะครับ ขจัดไปได้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจที่จะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการหุ้นแล้วก็คริปโตนะครับกับทางผมเปิดคอร์สสอนอยู่ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามได้นะครับเป็นการลงทุนแล้วก็เป็นการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการลงทุนเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำหุ้นรายตัวไม่ได้แนะนำเหรียญคริปโตรายตัวใดๆแล้วก็ไม่ได้เป็นการเชื้อชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบของผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็สามารถติดตามช่อง YouTube ของผมได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับก็เจอกันคลิปหน้าผมนิษณากินทองคำสวัสดีครับ